อนิเมะเรื่อง Watashi ga Koibito ni Nareru wa Kenai จันมุริมุริมุริจานากาตะหรือชื่อไทยให้เป็นแฟนได้ไงไม่เอาไม่ไหวหรอกนะ หรือว่าจะไหวนะ เป็นอนิเมะยูริที่ผมรักที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาระบายความรู้สึกทั้งหมดที่มีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เรื่องให้เป็นแฟนได้ไงไม่เอาไม่ไหวหรอกนะ หรือว่าจะไหวนะเรื่องนั้นแหละ เอาละก่อนอื่น ทุกคนสามารถดูอนิเมะเรื่องนี้ได้ผ่านช่องทาง YouTube เลยนะครับ ผ่านช่องที่มีชื่อว่า Is Anime Power by Remo นะครับ เขาลงทั้งซีซั่น1และ part 2ไว้ครับ part 2ก็จะเป็นอีกตอนที่ 13 ถึงตอนที่ 17 นะครับ สามารถดูได้ฟรีเลยนะครับ ถูกลิขสิทธิ์ หรือเปล่าถูกลิขสิทธิ์แหละ มีซับไทยด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนไปดูก่อนนะครับ ถ้าใครชอบแนวยูริ คลิปนี้มี spoil นะครับ ก่อนที่จะไปดูกัน เอาเริ่มกันเลย สิ่งที่ผมนิยามกับเรื่องนี้ได้มีแค่คำว่ารักเท่านั้นครับ ผมรักเรื่องนี้มากครับ ผมให้ 10 เต็ม 10 เลยครับเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ชอบมาก ผมชอบเรื่องนี้มากเลยครับ จากที่ได้ดูตอนที่ 13 ถึงตอนที่ 17 มีแค่คำนี้ที่ผมต้องพูดให้ได้เลยครับ ตอนจบจบได้แบบที่ผมคาดหวังไว้เลยครับ นั่นก็คือฮาเร็มรูทนั่นเอง เป็นสิ่งที่สวยงามยูริฮาเร็มนี่มันช่างสวยงามเหลือเกินเขาเพิ่งปล่อยตอนที่ 13 ถึงตอนที่ 17 มาในวันปีใหม่นี้นะครับ วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานี้ฉลองปีใหม่ด้วยแนวยูริหวานๆแบบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเนื้อเรื่องเกี่ยวกับตอนที่ 13 ถึงตอนที่ 17 คร่าวๆให้ฟังแล้วกันครับ เรื่องจะต่อจากตอนที่ 12 เลยนะครับ ที่คุณอาจิไซได้สารภาพรักกับเรนาโกะไปนะครับ เรนาโกะเลยขอเวลาไปคิดอีกสักพักนะครับ ประมาณ 1 เดือน ตอนแรกก็จะขอ 3 ปี แต่ไม่ได้นะครับเรนาโกะนี่คิดหนักเลยนะครับ จะคบกับไมหรือจะคบกับอาจิไซสิ ผมอวยอาจิไซครับคบกับอาจิไซไปเลย <coughs> ที่ 13 เธอได้ไปคุยกับคนที่ชื่อคุยกับน้องหัวฟ้า ชื่อคาโฮะนะฮะ คาโฮะนั่นแหละครับหวังว่าสาวหัวฟ้าในเรื่องนี้จะไม่นกนะครับ ก็นะตอนเรนาโกะคุยกับน้องคาโฮะครั้งแรกในตอนที่ 13 นี่ คาโฮะจะเอาหินทุบหัวเรนาโกะเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นทุกคนอยากรู้หรือเปล่าครับ ไปดูกันเองครับไม่บอกหรอกแค่ เอาเป็นว่าทั้งสองคนนี้ก็ได้มีโมเมนต์จิ้นกันมากมายนะครับ ผมจะไม่เล่าแล้วกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งคู่ไปงานคอสเพย์นะครับ นายบอกว่าไม่บอกเอาช่างมันเถอะ ถือว่าเป็นคู่ที่ดีเลยนะครับ คู่นี้ เป็นคู่ที่ผมชอบลงมาจากคู่อาจิไซเลยนะครับ ถือว่าคู่ดีนะครับคู่นี้ เอาเป็นว่าไปเรื่องต่อไปกันดีกว่าครับ ผมขอพูดเรื่องงานภาพเรื่องนี้ดีกว่านะครับ งานภาพเรื่องนี้ถือว่าเด็ดดวงมากครับ เลื่อนไหลเหลือเกินนะครับ มันสุดยอดมากครับ ดูไปไม่เบื่อเลยครับ ดีกว่า One Frame Man ครับ <laughs> แล้วก็อย่างที่บอกตอนต้นครับ เรื่องนี้จบแบบฮาเร็มรูทครับ จบนะครับเรนาโกะเลือกที่จะคบซ้อนครับคบทั้งสองคนซะเลย ทั้งไมกับอาจิไซ ถือว่าเป็น happy ending นะครับ ผมชอบแบบนี้มาก ชอบ ending แบบนี้มาก เสียดายฉากจูบไม่เยอะเท่า part แรก อยากเห็นฉากจูบเหลือเกิน หลงใหลฉากนั้นมาก เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมอยากจะอวยมันก็มีแค่นี้แหละครับ ผมอยากจะบอกว่า เรื่องนี้มัน ของดีครับ ทุกคนควรไปดูนะครับ เพื่อสนับสนุนให้มีซีซั่น2ผมอยากดู แล้วก็ตอนจบนะครับ ซาสึกิ ส่งข้อความมาอยากเป็นแฟนด้วย จบได้ สุดยอดมากครับ ฮาเร็ม4คนต้องมาแล้วครับซีซั่น2ต้องมาด้วย ทุกคนไปดูเลยครับ มันต้องมีซีซั่น2ให้ได้ครับ แบบนี้ ก็สิ่งที่ผมอยากจะอวยมันก็มีแค่นี้แหละครับ ผม พูดไม่ค่อยเก่ง ผมพูดได้แค่นี้แหละครับเอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม แค่นี้แหละครับ ลาก่อนทุกคน บาย